เราจะมาแจ้งว่าเมื่อวานเนี่ย
เป็นสีโพธิ์ดำ
ผมเชื่อว่า มีแฟนๆติดตามรายการของเราค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานเนี้ยนะฮะมันจริงๆแล้วมันเป็นเทปสุดท้ายแล้วของพวกเราในปีนี้
ค่ะ
ซึ่งเราขอใช้คำว่าพักรายการไปแล้วตอนนี้เมื่อวานคือเทปสุดท้ายนะครับที่จะ on air กันในปีนี้นะครับผมซึ่งก็ฝากบอกแฟนๆรายการอย่างเป็นทางการด้วย
คือมีหลายคนตกใจเห็นแบบว่าในคลิป
นะครับผม
YouTube ก็เขียนว่า N N แบบว่าจบอะไรอย่างเงี้ย
ครับว่า
ก็คือเอาเป็นว่าเป็นการพักในปีนี้ แต่ว่าจะเป็นการกลับมาแบบไหนรูปแบบไหนก็รอติดตามแล้วกันกับพวกเราสี่โพธิ์ดำ
ใช่แต่การกลับมาไอ้รูปแบบแรกเนี่ยคือเราจะเจอกันในคอนเสิร์ตแน่นอนสำหรับแฟนๆรายการที่คิดถึงพวกเราอยากจะ
ใช่
ใช่ครับ
ดูโชว์พวกเราเนี่ยมาเจอกันในคอนเสิร์ตเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันอีกไหมไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตนี้อาจจะเป็นการร่วมงานกันครั้งสุดท้าย
ครับ
หรือว่าอนาคตจะมีรายการอีกไหมอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ใช่คือ
เรามาร่วมทำร่วมสร้างความสุขด้วยกันในวันคอนเสิร์ตก่อนดีกว่า
ครับ
ใช่อย่างที่บอกไปคือเราไม่รู้เราไม่มีทางรู้ว่าข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับผม
เพราะฉะนั้น อันนี้ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่อยากให้แฟนๆสีโพธิ์ดำมา ร่วมกัน
ใช่ครับ เป็นเหมือนเป็นคอนเสิร์ต เลี้ยงส่งแฟนๆรายการ นะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าคืออาจจะมีโอกาสได้กลับมาในรูปแบบต่างๆโปรเจกต์ต่างๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
คืองานอื่นๆน่ะเรายังมีอยู่แล้วแต่รายการในปีนี้หรือปีหน้าเรายังไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาหรือเปล่า อย่าง
ครับผม
ก็คือ
รูปแบบของรายการ
ยังไม่รู้อะไรเลยสำหรับสี่โพธิ์ดำ
ครับผม
นะฮะ ใช่ไหมว่าจะกลับมาหรือเปล่า
ก็คือว่าตอนนี้รายการพัก
เรารู้ว่า
พั
ครับผม
กแน่ๆคือในปีนี้เราไม่ได้ดูกันแน่แล้วฮะ
ใช่ครับ
ปีนี้มันเหลือเดือนเดียวด้วยไม่ได้ดูแล้ว
แล้วก็ ใช่
แต่ปีหน้าก็คือ
ใช่ ยังไม่รู้
ปีหน้าเดี๋ยวเราเจอกันมกราคมเลยจ้ะ
แน่นอนเจอกันในคอนเสิร์ตก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคอน่เสิร์ตอีกทีนึงว่าจะมีอะไรยังไง
คอนเสิร์ตใช
ใช่ครับ
ต่อ
ครับผม
นะครับอ่ะความในใจที่เราจะบอก
ก็ ตกใจเหมือนกันครับ
ครับ
เพราะว่า ก็ยังผ่อนบ้านอยู่
อ๋อไม่ได้คิดถึงเนาะหรือว่าอะไรว่าโอ้จะไม่ได้ร่วม
คือรายการนี้เหมือนเป็น
ไม่ได้มีความผูกพันกับสามคนที่เกิดขึ้นว่าผูกพันกันแล้วก็ทำงานด้วยกันตลอด
งานกันแล้ว เออ
เดี๋ยวนี้ยุค 4G ครับ เราต้องพูดความจริงกันนะครับผม คือมันเหมือนเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเรา สองคน
นั้น
ก็คือผูกพันแหละ ผูกพันกับสี่โพธิ์ดำมาตลอด รายการนี้มีมา 3 ปีแล้วนะครับ จริงๆก็มีแบบช่วงที่เราพักไปบ้าง กลับมาบ้าง ก็เป็นวัฏจักรปกติอยู่แล้ว
ครับ
ที่เราต้องไปแบบทำให้รายการเราดีขึ้นพัฒนามากขึ้น แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราจะพักไปยาวๆเนี่ย มันก็จะแบบใจหายเหมือนกัน ก็คือแบบคงคิดถึงรายการนี้มากๆ
เนาะ
แล้วก็คิดถึงแฟนๆรายการสี่โพธิ์ดำมาก เพราะว่าเราไปที่ไหนก็ตามครับ เวลาไปร้องเพลงที่ไหนก็ตามจะมีคนมาแบบโหชอบมากเลยรายการสี่โพธิ์ดำคือแบบดูทุกอาทิตย์เลยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามเรามาตลอด แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่แบบว่าอยู่เคียงข้างเรามาตลอดสี่โพธิ์ดำแบบว่ามันเหมือนไม่ใช่การทำงานนะครับ มันเหมือนเรามาเป็นแบบพี่น้องกันเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็แบบสนุกมากๆที่จะทำงานกับสี่โพธิ์ดำ
ครับอ่ะความในใจจากกันครับแก้ม
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็คือถือว่าเป็นครอบครัวเลยแหละครอบครัวที่ เป็นทั้งเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นทุกๆอย่างที่เหมือนเราเติบโตด้วยกันเติบโตมาด้วยกันแล้วรวมไปถึงแฟนๆทุกคนที่เหมือนเราสร้างมาด้วยกันในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการติดตามงานของพวกเราต่างๆแล้วมันเหมือนเป็น อีกหนึ่งครอบครัวหนึ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับแก้ม เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะใจหายมาก
ฮะ
แบบมากๆเลยค่ะที่ มันเนาะเราก็รู้ว่ามันจะต้องมีวันนี้แหละ แต่ว่าความสัมพันธ์ต่างๆมันก็ยังไม่หายไปแน่นอนแก้มเชื่อว่าแฟนๆก็ยัง รอแล้วให้กำลังใจพวกเราตลอดเพราะฉะนั้นอยากจะให้มาให้กำลังใจในคอนเสิร์ตครั้งนี้กันเยอะๆนะคะเราก็จะทำให้ดีที่สุด
แก้มครับผม โดม
ครับ ก็จริงๆผมว่าคำว่าสี่โพธิ์ดำมันไม่ใช่แค่พวกเราสี่คนแต่มันคือ ทุกๆอย่างที่ทั้งคนเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ร่วมกันสร้างกันมาแล้วก็มีคนดูร่วมกันสร้างประสบการณ์ทำให้คำว่าสี่โพธิ์ดำมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็อยากจะขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณแทน พวกเราทั้งสี่คนแล้วก็ยังมีเบื้องหลังเยอะแยะมากมายที่อยู่กับคำว่าสี่โพธิ์ดำมาด้วยกันก็คงจะคิดถึง แน่นอน
โดมครับ
ครับก็ ผมขอใช้ว่าสี่โพธิ์ดำนี่คือครอบครัวจริงๆคือ ให้วิชาผมให้ความรัก เยอะแยะมากมายมันทำให้เราสามารถไปทำงาน แต่แขนงอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นการแสดงร้องเพลงหรือ ต่างๆการอยู่บนเวทีมันสร้างประสบการณ์ให้เรา มานานมากแล้ว เราได้ร่วมงานกับนักร้องคุณภาพอีก3คนซึ่งเขาเป็นพี่เราเขาคอยบอกและคอยสอนเราเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากเลยที่ได้มาอยู่ในครอบครัวนี้รวมถึงเราโชคดีที่มีแฟนๆคนดูที่น่ารักมีทีมงานที่น่ารักคอยอุ้มชูเราคอยผลักดันเรา ในเส้นทางของวงการบันเทิงคือผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าผมอะเติบโตมาแล้วก็เกิดมาจากสี่โพธิ์ดำจริงได้โอกาสดีๆก็เพราะจากสี่โพธิ์ดำได้ไปแบบว่าต่างประเทศไปทัวร์ต่างประเทศถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในครอบครัวนี้ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าตัวคนเดียวมันไม่แข็งแรงพอจริงๆที่จะทำอะไรได้ในวงการบันเทิงแต่วันนี้ ครอบครัวนี้สร้างความแข็งแรงให้กับเราและทำให้เรายืนได้อยู่ตรงนี้อย่างมั่นคงขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณพี่ๆทั้ง3คนที่สร้างตัวผมมาให้เป็นตั้มสี่โพธิ์ดำในวันนี้ขอบคุณครับ
นี่ สี่โพธิ์ดำนะฮะ ได้รู้ตัวเองด้วย
ครับผม
ได้แต่งหญิงในรายการด้วย
นี่ไง
<laughs>
อย่าพูดเรื่องนี้บ่อยนะครับพักหลังนี่เริ่มเขวเหมือนกันครับผม
ทำไมครับ เธออย่าเขวจ้ะเดี๋ยวฉันไม่มีงานจ้ะ อ่ะวันนี้มีอีกหนึ่งเพลงพิเศษที่จะมอบให้ด้วยนะครับที่จะร้องกันนะฮะ
ใช่ครับผม ก็เป็นเพลงที่แทนความขอบคุณแล้วกันครับ
ครับ
ขอบคุณ ที่ทำให้เราทุกคนได้มาเจอกัน ไม่ใช่แค่พวกเราสี่โพธิ์ดำนะครับ ขอบคุณแฟนๆสี่โพธิ์ดำทุกคนนะครับที่คอยติดตามคอย support เรามาตลอดนะครับผมแล้วก็ทำให้เราทุกคนได้มีวันนี้
ครับ
ขอบคุณที่ เราได้เป็นสี่โพธิ์ดำนะครับผมขอบคุณกันและกันครับ
อ่ะไปฟังเพลงนี้พร้อมกันนะฮะขอบคุณกันและกันครับ